อ๋อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปพี่น้อง ก็หลังจากที่ดูข้าวงามไปเมื่อวานวันนี้ก็มาดูข้าว จะว่าข้าวงามหรือจะว่าข้าวขี้เหร่ดี <laughs> เบิ่งพี่น้อง สิว่าข้าวงาม หรือว่าจะว่าข้าวขี้เหร่ อ่ะอ่ะเรียกว่าข้าวงามเกินดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เออนี่ ข้าวงามเกินนี่มันก็เป็นสภาพนี้แหละพี่น้อง อืม ก็เหมือนที่ผมบอกคลิปที่มันผ่านมานั่นแหละ เฮ็ดนาพี่น้องบ่ต้องเอางามหลายดอก อืมเอาแค่กลางๆพอพี่น้อง อืมแค่กลางๆน่ะ ต้นไม่ต้องสูงมาก อืมประมาณสักหัวเข่า หรือไม่ก็เอว อืม มันสีงามแล้วเข่าก็บ่ล่มพร้อม แล้วก็ข้าวนี่จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่น้อง เอาเบิ่งเอานี่ถ้าข้าวเป็นสภาพนี่นะพี่น้อง พี่น้องคิดว่ามันสิได้ข้าวบ่ อืมข้าวเน่าข้าวแช่น้ำ โดนนกโดนหนูกินอีก รถเกี่ยวก็เกี่ยวไม่หมดอีกแบบนี้นะพี่น้องฟางก็บ่ได้อีก โอ้เสียพี่น้องแบบนี้เสีย ขาดทุนขาดทุนแบบเนี้ย อืมเพราะฉะนั้นเฮ็ดนานี่พี่น้อง อย่าให้มันล่มเฮ็ดนาอย่าให้ต้นข้าวมันสูง อืมก็เฮ็ดแนวใดก็ได้เทคนิควิธีการของแต่ละคนก็บ่คือกันกะพี่น้องก็ลอง ลองพิจารณาลองปรับแก้ดูพี่น้องอืม ก็สาเหตุหลักๆมันก็คือต้นข้าวมันสูงนี่แหละพี่น้อง อืม ก็ส่วนคลิปนี้นะพี่น้อง จะมาเตือนกัน อืมฝั่งนี้บ่ล่มเนาะ เออล่มแต่ฝั่งนู่นฝั่งนี้ไม่ล่มพี่น้อง ไอ้คลิปนี้นี่สิมาเตือนกันเตือนชาวนานะเนาะก็เพราะว่าไอ้อาชีพเดียวกันนะพี่น้อง ก็คือว่าไอ้ช่วงนี้นะพี่น้อง ไอ้กำลังเป็นข่าวพี่น้อง โรคเมลิออยด์พี่น้อง อืมโรคเมลิออยด์ สำหรับชาวนานะ อืม ก็คือโรคนี้เนี่ยพี่น้อง โรคนี้เนี่ยมันมันชอบอยู่ในที่ชื้นๆแฉะๆพี่น้อง มันเป็นโรคไอ้เชื้อรา อืม ถ้ารักษาบ่ทันนะตายได้นะพี่น้อง รักษาไม่ทันนะตายได้นะ คือโรคนี้นะมันมันจะเข้าทางผิวหนัง เข้าทางการสูดดม อืม เข้าทางการสัมผัส อืม เวลา ขาแข้งเราหรือว่าอะไรก็ตามมือเราอะไรเนี่ย เวลาไปสัมผัสหรือไปเอเดินไปตามท้องไร่ท้องนาอย่างเงี้ย มันจะเข้า อืม มันมันมันสิเฮ็ดให้ติดเชื้อในกระแสเลือดนะพี่น้อง อืม อาการแรกๆก็คือเป็นไข้นี่แหละพี่น้อง เป็นไข้แล้วก็มีมันบวมนะพี่น้องบวมเป็นหนองเป็นฝีนะพี่น้อง เออถ้ารักษาหรือหาหมอบ่ทันน่ะตายเด้อพี่น้องเด้อ เออก็คือว่าสมัยนี้มันโรคมันหลายพี่น้องโรคมันหลายเฮาชาวนาเราเราเราชาวนาอาชีพเราคือคลุกคลีอยู่กับโคลนตมอะเนาะ อยู่กับไร่ท้องไร่ท้องนานี่ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อพยายาม พยายามหาบูทมาใส่พี่น้องใส่รองเท้าบูท เออรองเท้าบูทก็คู่ละไม่กี่ร้อยพี่น้องเออ ซื้อมาซื้อมาใส่ดีกว่าพี่น้องป้องกันไว้น่ะกันไว้ดีกว่าแก้พี่น้องเพราะว่าถ้ามันเป็นมาเนี่ยมันยากเด้พี่น้อง เออมันยากเด้ อืมเพราะฉะนั้นนี่ เฮาต้องหาซื้อบูทมาใส่พี่น้อง เพราะว่า เราไม่รู้ว่ามันโรคมันจะ อยู่ตรงไหนน่ะเนาะ เออไอ้แฉะแฉะชื้นชื้นน่ะโดยเฉพาะไอ้ตอนเช้าเช้านี่ที่หมอกที่หมอกไอ้มันยังยังไม่หมดยังไม่สางนี่พี่น้อง หมอกมันบ่ทันได้แห้งนี่ แล้วเฮาย่างไปตามคันไร่คันนานี่ เออบางเทื่อก็เฮาก็ลงไปในนาน่ะลงไปในนาแล้วขี้ตมขี้โคลนน่ะเชื้อโรคพวกนี้มันจะอยู่ในนี้แหละพี่น้อง เออพอมันอยู่มันสิเข้ามา เออมันก็ทำให้เรานี่ป่วยพี่น้อง เออรักษาบ่ทันตายได้นะคือตอนนี้ข่าวกำลังเป็นข่าวอยู่พี่น้อง อืมโรคไอ้เมลิออยด์บ่ อืมก็คือว่าล่ะสมัยนี้มัน โอ้ซัมมาปีเนาะพี่น้องมันมัน สารเคมีมันก็เยอะด้วย อืมไอ้ปีที่ผ่านๆมาก็อะไรนะโรคฉี่หนูบ่เออโรคฉี่หนู อืมอันนั้นก็กำลังดังช่วงนั้นอ่ะ ปีนี้มาตกมาปีนี้มีโรคใหม่ขึ้นมาอีกพี่น้องเอ้ย เออกะคลิปนี้เนี่ยมามาฝากเตือนกันเด้อพี่น้องเด้อกะระมัดระวังอาชีพชาวไร่ชาวนาเหมือนกันนะเนาะ เออก็คือว่าละเฮามันเอออาชีพชาวนาเฮามัน บ่ได้ย่างในไอ้ถนนลาดยางยางมะตอย ไม่ได้เดินในไอ้ถนนคอนกรีตเนาะอาชีพชาวนาเฮามันก็ คือมันคลุกคลีอยู่กับขี้ตมขี้โคลนขี้เลนแบบนี้แหละ อืมกะ ธรรมดาแหละแล้วมันก็มีความเสี่ยงนะเนาะ เออกะไอ้คลิปนี้นี่สิ อาจสิบ่มีสาระอิหยังมากมายพี่น้องคลิปนี้คือมาเตือนชาวนาอาชีพด้วยกันเองพี่น้อง อาชีพด้วยกันเอง อืมก่อนจะไม่ได้กินข้าวใหม่พี่น้อง <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็ข้าวใหม่ก็กำลังออกพี่น้อง เออก็ซื้อซ่องหาซื้อรองเท้าบูทมาใส่พี่น้อง เออถ้าผู้ใดว่า ไอ้บ่มีก็ไปหาซื้อมาใส่อะนะคือเราอย่ามองข้ามไอ้ สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยพี่น้องบางคนก็สิคิดว่าโอ้ไม่เป็นไรดอก แค่เดินไปแค่นี้เอง โอ้ไม่เป็นไรหรอกแค่ไปแค่นี้เอง ไอ้คำเพราะว่าไม่เป็นไรนี่แหละพี่น้อง คำเพราะว่าไม่เป็นไรนี่แหละถามมันเป็นมากนะโอ้ยพี่น้อง มันไม่คุ้มพี่น้องเอ้ย เออกะอันนี้มาเตือนกันไว้พี่น้อง เออคลิปนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย เออก็มาเตือนอาชีพชาวนาด้วยกันนี่แหละว่า ไอ้ไปไฮ่ไปนาก็ใส่รองเท้าบูทเด้อพี่น้องเด้อป้องกันไว้ กันไว้ดีกว่าแก้ เออแล้วก็มาถ่ายให้เบิ่งแบบนี้แหละ เห็นแล้วเห็นข้าวล่มแบบนี้แล้วแบบมันบ่งอขึ้นได้นี่พี่น้อง มันไม่งอขึ้นเลยนะนี่เห็นบ่ มันแบบ มันสนิทเลยนะนี่พี่น้อง โอ้ยเจ็บเจ็บแห้งพี่น้อง เจ็บแบบโอ้ยนอนแมบเลยนะพี่น้อง งอหัวไม่ขึ้นเลยนะ นี่แหละมันผมถึงบอกว่าข้าวล่มเนี่ยมันเสียหายพี่น้อง เออคือผู้ใดสิบอกว่าข้าวล่มไม่เป็นไรเดี๋ยวมันงอขึ้นมาเองก็อันนั้นก็แล้วแต่พี่น้องแต่ผมว่าข้าวล้มเนี่ยยังไงยังไงมันก็เสียหายพี่น้องยังไงมันก็ได้ไม่เต็มร้อยเหมือนเดิมอืมก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็มาถ่ายมาเตือนกัน โอเคครับผม สวัสดีครับ